สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆเจอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่าน ไม่ใช่เงินของผมและจงอย่าเชื่อผมเพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ทุกคำพูดที่พูดในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานประกอบการตัดสินใจลงทุนได้แต่อย่างใด เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ LUNC Thailand อุ้ยขออภัยครับ LUNC Classic นะครับก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับเพียงแต่ว่าติดภารกิจ นิดหน่อยนะครับเพราะว่าก็หลายๆเรื่องนะครับ ก็ถ้าหลายท่านอาจจะเดาถูกนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับก็อันนี้ยากที่จะอธิบายนะครับแล้วก็ ภายในกลุ่มก็ ถามว่าผมหายไปไหนเหมือนกันนะครับแล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ใน YouTube ก็เข้ามาสอบถามเหมือนกันว่าผมเลิกทำคลิปแล้วหรือยังไงนะครับ ยังไม่เลิกนะครับยืนยันว่าไม่เลิกครับช่อง LUNC Thailand นะครับ LUNC Classic นะครับหรือว่า LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆตัวนี้นะครับ ไม่เลิกทำคลิปแน่นอนนะครับก็ยังทำอยู่นะครับและก็ถืออยู่และก็แอบช้อนซื้อแบบเงียบๆอยู่เสมอนะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้ว่า ตามข่าวนะครับจะว่าผมตามข่าวไหม ผมตอบตรงๆเลยว่าผมไม่ตามข่าวสารเลยเกี่ยวกับเหรียญ LUNC นะครับก็คือเหรียญ Luna Classic เรานะครับผมไม่ตามข่าวเลยและผมไม่สนใจข่าวเลย เพราะว่าในเมื่อใจผมมุ่งไปว่าผมจะถือจนกว่ามันจะพาผมไปถึงจุดหมายหรือ มันจะกลายเป็นศูนย์ผมก็เลยไม่สนใจข่าวนะครับผมไม่สนใจข่าวการสนใจข่าวตลอดเนี่ย มันก็จะมีข้อดีและมีข้อเสียนะครับ แต่สำหรับส่วนตัวผมมองว่าเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับเพราะว่า หนึ่งถ้าเหรียญที่ เราซื้อไว้นะครับอย่างขอพูดเป็นตัวผมเองดีกว่านะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยผมซื้อไว้จนพอแล้วนะครับจนพอแล้วจน ในการผมตั้งเป้าแล้วว่าผมพอนะครับผมพอแต่ ผมก็จะช้อนซื้อของผมไปเรื่อยๆนะครับ ทีละเล็กๆทีละน้อยก็ค่อยไปนะครับก็เลยทำให้ผมไม่ต้องมาสนใจข่าวนะครับว่าข่าวจะเป็นยังไงอะไรยังไงเปิดขึ้นมาปุ๊บอ้าวมันเป็นศูนย์ก็คือช่างมันนะครับ ผมไม่ได้สนใจนะครับตรงเนี้ยผมพูดเลยว่าผมไม่ได้สนใจ ไม่ว่าจะข่าวดีหรือข่าวร้ายผมก็ไม่ได้ รู้สึกตื่นเต้นไปกับข่าวนั้นๆเลยนะครับผมพูดตรงๆเลยว่า ผมไม่สนใจข่าวนะครับในเมื่อผมตั้งใจว่าผมจะถือแล้วนะครับ ไม่ว่าเหรียญนี้จะพาผมไปที่50ตังค์เมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ใจผมหวังว่าสิ้นปีนี้มันจะไปที่50ตังค์นะครับ หรือว่า มันจะเป็นศูนย์หลังจากที่ผมลงคลิปนี้แล้ว ก็ช่างนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมไม่สนใจข่าวและไม่สนใจโลกนะครับถือแบบ ไม่สนใจจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าผมไม่สนใจจริงผมปล่อยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไงอะไรไงผมก็ไม่สนใจนะครับเปิดมาปุ๊บอ้าวมันขึ้นไปที่50ตังค์ แล้วออเดอร์ผมได้ขาย ก็โอเคนะครับที่ผมเข้ามาผมก็จะมาเช็คแค่ตัวออเดอร์ผมตัวนี้นะครับว่าที่ผมตั้งไว้อ่ะมันยังอยู่ไหมเท่านั้นนะครับไม่ได้สนใจอะไรนะครับแล้วก็ราคามันลงขนาดไหนแล้วเราพอจะช้อนซื้อไว้ได้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมตั้งซื้อไว้นะครับอยู่ที่ 1,000 นะครับก็คืออยู่ที่ 0.0020 นะครับก็คือ220 เมื่อตอนฮิตกำลังติดเทรนในช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ผมก็ตั้งเอาไว้งั้นแหละครับเพราะผมคิดว่าถ้าลงผมก็ซื้ออาจจะลงไม่ถึงอาจจะไปสัก29 28ได้อย่างเงี้ยผมก็อาจจะกดซื้อเลยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ ได้สนใจข่าวแล้วนะครับ จะพูดว่าผมเลิกสนใจข่าวก็ว่าได้นะครับแต่ผมไม่ได้เลิกสนใจเหรียญนะครับแล้วก็ไม่ได้เลิกศรัทธาเหรียญนะครับแล้วก็อย่างกลุ่มในกลุ่ม LUNC Classic นะครับ Thailand นะครับ ผมก็เข้าไปอ่านแล้วก็แอบอ่านซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้ทิ้งกลุ่มไปไหนไม่ใช่ว่าเอ้ยผมไม่ได้ลงคลิป ผมอาจจะ แอบขายเหรียญไปหมดแล้วนะครับไม่นะครับผมยืนยันว่า ทั้ง2พอร์ตผมยังถือเหรียญไว้นะครับ อย่างเหนียวแน่นและซื้อเพิ่มอย่างเหนียวแน่นนะครับ วันใดที่ผมจะขายผมก็จะลงคลิปบอกนะครับว่าผมขายแล้วหรือว่าผมกำลังจะขายอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมไม่เคยเลิกนะครับผมพูดเลยว่าผมไม่เคยเลิกศรัทธาเหรียญนี้นะครับและก็ไม่แนะนำให้ใครทำตามนะครับเพราะว่าการทำตามผมนี้เป็นอะไรที่เสี่ยงอันตรายที่สุดนะครับ การที่ถือแบบผมก็คือผมไม่สนใจข่าวมันก็เลยทำให้มันไม่เกิดแรงกดดันกับตัวผมนะครับ ผมก็เลยไม่ได้มีแรงกดดันอะไรเลยนะครับไม่ว่าราคาจะเป็นยังไง โค้ดของเทอร่าจะให้หรือไม่ให้อะไรผมก็ไม่สนนะครับผมไม่สนใจเพราะว่า ผมสนใจว่าวันหนึ่งเมื่อเหรียญพาขึ้นไปที่50ตังค์เมื่อไหร่ผมได้เงินนะครับขึ้นไปที่1บาทเมื่อไหร่ผมได้เงิน ผมคิดอยู่แค่นั้นนะครับหรือว่า อัดคลิปเสร็จมันกลายเป็นศูนย์ก็ช่างมันนะครับเพราะเราตัดสินใจไปแล้ว ว่าเราจะถือเหรียญนี้ จนกว่ามันจะพาเราไปถึงจุดหมายหรือ จะพาเราลงเหวก็ตามใจเพราะ เราตัดสินใจเลือกแล้วและไม่เสียใจต่อการที่ตัดสินใจถือไปแล้วนะครับ ไม่ต้องมาภาวะพะวงว่าเอ้ย มันจะขึ้นมันจะลงข่าวไม่ดีเลยวิข่าวดีทำไมไม่ขึ้นโอ้ข่าวไม่ดีทำไมขึ้น อะไรเงี้ย มันทำให้เราผมพูดตรงเลยว่านะว่ามันจะทำให้เราเสียสุขภาพ และเราจะถือเหรียญแบบไม่มีความสุขนะครับ ผมก็เคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่งช่วงนั้นช่วงที่ว่าไม่ได้หลับได้นอนเพราะว่าหนึ่งเหรียญยังไม่ได้ตามเป้านะครับก็คือยังไม่ได้ตามเป้าที่ผมตั้งไว้นะครับว่าผมจะตั้งไว้ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับผมก็ จะพยายามคอยดูตลอดเวลาเพราะว่าผมต้องการซื้อให้ราคาค่าเฉลี่ยต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เมื่อพอถึงเป้าจุดที่เราซื้อแล้วนะครับ มันไม่จำเป็นแล้วที่เราจะต้องมาดูและ ไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องมาสนใจข่าวว่า จะขึ้นหรือจะลงจะขึ้นหรือจะลงนะครับผมไม่ได้สนใจแล้ว เพราะว่าสถานการณ์กราฟหรือราคาขนาดนี้ไม่สามารถเล่นสั้นได้นะครับเล่นสั้นก็โอ้โหเสียวอ่ะผมพูดเลยว่าเสียว มันโอกาสที่จะวิ่งขึ้นก็มีโอกาสที่จะวิ่งลงมาหัวทิ่มดินเลยก็มีนะครับก็เลยไม่เหมาะต่อการที่จะเล่นสั้นแล้วนะครับช่วงนี้ ผมก็เลยทำการนิ่งๆและ ไม่ตอบสนองอะไรใดๆเลยเพียงแค่กดเข้ามาดูนะครับช่วงเช้าตื่นนอนออกก่อนออกไปทำธุรกิจผมก็ ภารกิจนะครับไม่ธุรกิจนะครับภารกิจ ก็จะเช็คว่าขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่มีค่าเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่แค่นั้นนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายอะไรเงี้ยก็จะดูแป๊บหนึ่งแล้วก็ช่วงเย็นดูแป๊บหนึ่งครับอย่างไลน์กลุ่มก็จะเข้าไปแอบอ่านส่วนใหญ่นะครับแต่ยืนยันนอนยันว่าไม่ได้ถอดใจ ไม่ได้เลิกถือเหรียญไม่ได้เลิกศรัทธาก็ยังศรัทธานะครับศรัทธาในตัวเหรียญตัวนี้แบบ สุดๆนะครับ ก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยสนใจเหรียญนะครับหรือว่า ท่านพี่เพื่อนๆบอกทำไมไม่เอาข่าวอาจ จะว่าทำไมไม่เอาข่าวมาลงบ้าง หรือว่านำเสนอบ้างนะครับเพราะว่าหลายหลายช่องก็ทำกันหมดแล้วนะครับ ทำกันจนแบบ เหมือนพูดไปก็พูดเหมือนพูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกันไป ในระบบเดิมๆนะครับไม่มีแง่คิดว่าที่แตกต่างนะครับอย่างผมคิดผมแตกต่างว่า ในเมื่อเราถือแล้ว ใหญ่เล่าเราต้องสนใจกับข่าวนะครับ ถ้าใจเรายังต้องสนใจอยู่กับข่าวหนึ่งมันต้องดูเลยนะครับว่า ปัจจัยที่หนึ่งเราถึงเป้าเหรียญนั้นแล้วหรือยังนะครับถ้าถึงแล้ว และเรายังภาวะพะวงกับราคาตรงนี้อยู่ นะครับ ก็แสดงว่า เราอาจจะใช้เงินที่ไม่ใช่เงินเย็นจริงๆมาลงทุนแล้วนะครับ อันนี้ต้องพิจารณาให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นศูนย์แล้วเราอาจจะแย่นะครับ2นะครับถ้าเราภาวะพะวง มันจะขึ้นมันจะลงมันอะไรเงี้ยนะครับแต่เรายังไม่ถึงเป้าหมายที่เราถือ ก็ข้อคิดได้อ๋อแสดงว่าอันนี้เป็นเงินเย็นจริงเพียงแค่เราจะสะสมไม่ถึงนะครับแต่ถ้าสะสมถึงแล้วตามเป้าแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังมาภาวะพะวงว่าจะขึ้นหรือยังจะลงหรือยังนะครับอันนี้อันตรายแล้วนะครับ ก็ควรจะพิจารณาความเสี่ยงให้ดีนะครับเพราะว่าเหรียญเนี้ยมันสามารถเป็นศูนย์เมื่อไหร่ก็ได้หรือจะไร้ค่าลงไปก็ได้นะครับ ถ้าเรายอมรับตรงนี้ไม่ได้นะครับผมไม่แนะนำให้ถือเหรียญแบบนี้นะครับอันตรายจริงนะครับผมพูดเลยว่าอันตรายจริงๆมันพร้อมที่จะเป็นศูนย์ได้นะครับ แต่สำหรับผมเองผมพร้อมไงครับผมเลยไม่ได้มีอะไรภาวะพะวงกับเหรียญนะครับคืออยากขึ้นก็ขึ้นไปอยากซื้อก็ซื้อไปใครอยากจะได้ไงก็เอาไปนะครับเพราะว่าผมพอแล้วแต่ ผมก็ช้อนเก็บเอาไว้เป็น เหมือนว่าผลกำไรที่เกินเป้าที่เราตั้งครับไว้เรื่อยๆนะครับในราคาที่ต่ำๆแล้วก็ตั้งแบบไม่ต้องซีเรียสอ่ะ ลงมาเหมือนเราต่อราคาสินค้าในตลาดนัดใช่ไหมครับ ต่อ อย่างของเขาขาย100 บาทเราต่อเขา80ถ้าเขาให้ก็เอาถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่เอาประมาณนั้นนะครับเหมือนผมตั้งออเดอร์ขายก็ประมาณนี้คือผมตั้งไว้20นะครับอ้าวลงมา ถึงไหมไม่ถึงก็ไม่เอาอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันลงมาสัก28 29ลงมาจากเดิมเยอะ งั้นเอาราคานั้นก็ได้อะไรเงี้ย คือมันก็ลดการเครียดของตัวอารมณ์เราไปได้นะครับซึ่งเราก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างอื่นต่อ เพราะอย่างผมตอนนี้มันมีเรื่องหลายๆเรื่องที่เข้ามานะครับเพราะว่าใกล้วันเวลาใกล้สิ้นปีเข้ามานะครับก็ผมก็รู้ว่าสิ้นปีมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็เลยต้องแบ่งสมองไปทั้ง2ทาง3ทางนะครับเพื่อจัดระเบียบความสำคัญของเหตุการณ์ในชีวิตก่อนเป็นเรื่องๆนะครับ แต่ถ้าอย่างว่าเหรียญนี้มีอาจจะลงหนักเงี้ยก็อาจจะลงคลิปทีนะครับเพราะว่า พี่ๆเพื่อนอาจจะได้ซื้อทันบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือผมแนะนำว่า ให้พิจารณาความเสี่ยงให้ดีนะครับเพราะว่า เหรียญอื่นนานหรืออาจจะเป็นการที่แบบอาจจะลงวูบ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  แล้ว ยาวนอนยาวไปอย่างนั้นไปอีกสัก2 เดือนถึง3 เดือนเนี่ย ถ้าเราทำใจตรงนั้นไม่ได้เนี่ยเราจะลำบากนะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับก็ยืนยันกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับว่า ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับก็ยังรักและคิดถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทั้งในYouTube และทางไลน์กลุ่มนะครับ ก็ยังถือและศรัทธานะครับ ในเหรียญนี้เสมอนะครับ และก็ยัง ศรัทธาแรงกล้าครับว่า50ตังค์ สิ้นปีนี้นะครับ น่าจะได้เห็นนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เห็น ก็น่าจะได้เห็น10ตังค์ละนะ ก็เป็นความเชื่อนะครับ แต่สำหรับผมคือมั่นใจว่า50ตังค์สิ้นปีนี้นะครับ ก็ขอให้กำลังใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ถือเหรียญนี้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ การทำตามผมเสี่ยงอันตรายนะครับ อาจจะเป็นศูนย์ได้นะครับ เพราะคำพูดผมก็เชื่อถือไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่คอยติดตามแล้วก็คอยถามไถ่กันนะครับ ก็ถ้าเกิดสิ้นปีนี้นะครับ ถึง50ตังค์ผมก็อาจจะมาบอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์นะครับ ที่ผมให้หายไปไปมามาตลอดนะครับ ว่ามันเกิดอะไร เพราะผมสามารถถ้า50ตังค์เนี่ย ผมสามารถเริ่มบอกเล่าเรื่องราวได้แล้วนะครับ ก็เหมือนเราได้บอก เรื่องราวต่างๆ แล้วเราได้เคลียร์ทุกอย่างจบนะครับ เราก็อาจจะพูดได้นะครับ แต่ถ้าตอนนี้มันอาจจะพูดไม่ได้นะครับ ก็เอาไว้รอให้ถึง50ตังค์นะครับ ผมก็จะเริ่มเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับ ก็จะพยายามเข้ามาตอบนะครับ ถ้าภารกิจตรงนั้นไม่รัดตัวจนเกินไป นะครับ หรือว่าเรื่องต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้ไม่หนักจนเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ ก็จะพยายามลงคลิปทีๆนะครับ ก็ยังไงก็เข้าไปพูดคุยในกลุ่ม LINE Open Chat ได้นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเสมอนะครับ ถืออย่างมีศรัทธา ถืออย่างมีสตินะครับ เชื่อในตัวเอง อย่าเชื่อใครนอกจากตัวเองเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี พรุ่งนี้ 50 ตังค์ลูน่าคลาสสิกนะครับ สวัสดีครับ